สวัสดีครับ วันนี้ผมก๊อฟนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย MYBESTCARS วันนี้จะพามาพบกับเจ้า Honda Accord 2.0 EL ปี 2015 รถ VIP ซีดานแต่ราคา Eco Car ครับผม ไฟหน้าเป็นรูปแบบของโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ให้ดีไซน์ที่หรูหราทันสมัย มาพร้อมกับแม็กขอบ 17 ยางมิชลินปี 2020 ดอกยางยังเหลือใช้ได้อีกยาวๆ กระจกข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวดีไซน์โฉบเฉี่ยว มาดูภายในของเจ้ารถคันนี้กันนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ ตกแต่งด้วยลายไม้ลายพิเศษ ทำให้ดูเรียบหรูดูทันสมัย เบาะหนังเป็นระบบปรับไฟฟ้า บริเวณคู่หน้าทั้งสองตัวนะครับ และยังมีระบบ Take Care Seat เพื่อให้การใช้งานสะดวกสบายยิ่งขึ้น และระบบสตาร์ทของคันนี้จะเป็นรูปแบบของระบบ Push Start หรือ Engine Start นะครับ สามารถกดปุ่มสตาร์ทได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจไขที่ตัวรถ พวงมาลัยเป็นรูปแบบ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงและว่าระบบต่างๆที่พวงมาลัย และมีระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วในขณะเดินทางนะครับ ระบบแอร์ระบบแอร์ออโต้มีระบบนำทาง Navigator มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ เจ้ารถคันนี้ยังมี ม่านหลังบังแดดเป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายรถกว้างขวางสามารถจุของได้เยอะมาก แต่ว่าให้มาดูภายในนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊ส รอยซีลรอยอาร์ตต่างๆยังอยู่ครบนะครับ ล้อแม็ก ไม่เคยเปลี่ยนเดิมจากโรงงานนะครับเป็นล้ออะไรนะครับก็เป็นล้อแม็กนะครับไม่ใช่ล้อกระทะ เครื่องมือถอดล้ออยู่ครบ จากศูนย์ นี่จะเป็นส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc iVTEC เราจะพามาดูในห้องเครื่องนะครับว่าในห้องเครื่องเนี่ยจะให้ดูว่ารถคันนี้เดิมจากโรงงานไม่เคยมีชนหรือเกิดอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้น ให้ดูที่ น็อตฝาโปร่งยังไม่เคยมีการถอดหรือแกะไขออกมาทำสีใดทั้งสิ้น เม็ดอาร์ค ซีลต่างๆยังอยู่ในคงสภาพเดิมจากโรงงาน ดูที่ฝาโปร่งครับ เดิมโรงงานสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุด ส่วนราคาของเจ้าคันนี้นะครับ อยู่ที่ 599,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ผ่อนเริ่มต้น 11,000 กว่าบาทเท่านั้น ส่วนโปรโมชั่นของแถมของทางเรานะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี ติดกล้องหน้ารถยนต์ให้ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีทุกค่าใช้จ่าย รับประกันเครื่องยนต์ เกียร์ กล่อง ECU ให้อีก 1 ปี และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปี รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ กุญแจ 2 ดอกครบ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ รถยนต์คันนี้ติดต่อสอบถามได้ที่ผมผู้จัดการฝ่ายขายก๊อฟที่สาขาบางทรายนะครับ